ปฏิสังขานะพลาพระหุตสุตาแปลว่าผู้ฟังมากมีการพิจารณาเป็นกําลังผู้ฟังมากดอกหนาปัญญามากย่อมเพียนภาคตรองอัดขจัดเขาคำานึงนึกตรึกอยู่ไม่ดูเบาหาข้อเขาพิจารณาในผู้ฟังมากเป็นปราดฉลาดคิดรู้ถูกผิดเนื้อความตามวิสัย จะตื่นลึกหนาบางเป็นอย่างไรไม่ละใช้ปัญญาบารมีสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการกฎแห่งกรรมผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับผมนำเอาบทกวีของพระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูลมาอ่านให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันทุกวันนะครับนำรายการก็เพราะว่าท่านเป็นกวี จังหวัดระยองแล้วก็เป็นกวีระดับชาติด้วยเป็นอดีตเจ้าอาวาสวาาัดช่างมะกรูดครับพุทธภาษิตร้อยกรองที่ท่านได้ทําทไว้เนี่ยผู้คนก็ได้มีโอกาสอ่านกันน้อยเต็มทีนอกจากพระหรือว่าพวกกวีทั้งหลายก็จะเอาไปอ่านกันแต่ว่าถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาก็คงจะลําบากหน่อยการอาจารย์ยอดก็เลยถือโอกาสนี้นําเอาบทกวีของท่าน มาอ่านเพื่อเป็นการเผยแพร่เพื่อแสดงถึงภูมิปัญญาแสดงถึงความสามารถของท่านถึงแม้ว่าท่านจะเป็นพระนะครับแต่ว่าท่านสามารถที่จะเรียบเรียงร้อยกรองอนำเอาชีวิตในแง่มุมต่างๆมาผสมผสานกับธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านาได้ตรัสเอาไว้นะครับเพราะว่าเป็นถ้อยคำที่มาจากพระไตรปิฎกทั้งนั้นเลยที่ท่านนำมาเรียบเรียง มีเรื่องคุยกันก่อนจะถึงเรื่องอกฎของกรรมนี่เดี๋ยวเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟังสักเรื่องหนึ่งก่อนก็ได้ท่านผู้ฟังเคยได้ยินชื่อพระยาสีโคตรตะบองไหมครับนะหลายคนคงจะเคยได้ยินชื่อแต่ไม่รู้ว่าว่ารายละเอียดของพระยาศีโคตรตะบองนี่ท่านเป็นใครนสมัยก่อนนี้ที่เมืองลาวนะสมัยก่อนก็ยังเรียกลานช้างมี ขุนเมืองผู้หนึ่งชื่อเชียงจันทร์ทำไร่ทำนาอยู่ริมหนองอวยรวยอ่าอยู่องไหนมาด้วยหนองอวยรวยเนี่ยมักจะทำพิธีพิธีปลีกรรมสังเวยทำบุญรักษาศีลห้าศีลแปดเป็นประจำกรวดน้ำอุทิศส,ส่วนกุศลแด่เหลา่าเทวดาอารักษ์ตลอดจนนาคนาคาทั้งหลายที่รักษาเมืองลานช้างอ่าไม่ได้เว้นแต่ละวันทำทุกวัน ด้วยผลแห่งความดีนั้นเทพพาดาและพญานาคทั้งหลายก็มาพร้อมกันแล้วก็ช่วยเนรมิตเมืองให้ชื่อเมืองว่าเมืองจันทบุรีสีอวยรวยตามชื่อคนคือชื่อของอในเชียงจันเนี่ยแล้วก็ชื่อหนองน้ำคือหนองอวยรวยให้เมืองชื่อเมืองจันทบุรีสีอวยรวยก็ปรากฏว่าภายหลังต่อมา มีช้างล้านตัวซึ่งเป็นบริวารของพญาราชสีเข้ามาเบียดเบียนพื่อไร่นาของชาวเมืองทุกปีไม่เคยขาดชาวเมืองทั้งหลายก็กลัวสิก็ทุนดีกาถแถลงเหตุเดือดร้อนให้กับพระญาสีสัตนาคพระญาสีสัตนาคก็ปราบไม่ได้นะเสร็จแล้วร้อนถึงพระยาโคตระบองผู้มีศิละปะ18ประการพญาโคตระบองเนี่ย มีประวัติเล่ากันหลายหลายอย่างนะว่าเป็นเด็กวัดอาศัยอยู่ทางอุดรก็มีมีหน้าที่หุงข้าวในวัดนั่นแหละมีอยู่คราวหนึ่งไปหยิบไม้สีดำมาคนข้าวปรากฏว่าข้าวในหม้อเป็นสีดำไปหมดไม่มีใครยอมกินเลยต้องกินคนเดียวไอ้ไม้ที่เอาไปคนคงจะเป็นไม้พยางนยิ้วดำ ทีนี่พอกินเข้าไปแล้วก็เกิดอาการผิดปกติคือร่างกายแข็งแรงผิดธรรมดาอยู่มาจนกระทั่งครั้งนั้นในประเทศลาวเวียงจันท์ที่ว่าเนี่ยมีช้างเถื่อนเป็นล้านตัวบุกรุกเข้ามาจะพังทลายเมืองเขาก็ออกประกาศว่าใครสามารถจะปราบช้างได้จะยกเมืองให้ครึ่งหนึง่งพร้อมกับราชธิดาอีกองคหนึง่งพญาสีครตบองตอนนั้นยังเป็นเด็กวัดเลยแต่ก็หนุ่มแล้วล่ะก็อาสาไปปราบช้างจนช้างหนีหายไปหมด ก็ได้เข้ารับอำนาจครองเมืองครื่งหนึ่งแล้วก็ได้พระธิดาเป็นมาเหสีเท่ากับไปเป็นลูกเขยเขาแหละที่นี้อยู่กันมาเป็นปกติระยะหนึ่งฝ่ายโอรสเจ้าเมืองเก่าก็ไม่ชอบใจที่ถูกแบ่งเมืองไปครึ่งหนึ่งก็เลยคิดหาอุบายฆ่าพระยาสีโคตบองเพื่อหวังจะเอาเมืองคืนวิธีทำของเขาก็ทำง่ายๆทำอุบายกลนี่มันต้องเข้าส้วมไปทำในส้วมครับ แต่ก่อนนี้ส่วมไม่ว่าไทยลาวเนีจะทําเป็นใต้ถุนสูงเจ้าโอรสเจ้าเมืองคนนี้ก็แอบไปทําธนูข้างล่างอ่าพอาถายลนลงมาโดนเชือกคนกายธนูแหลมก็จะพุ่งขึ้นเสียบก้นคนที่นั่งอยู่ทําให้ตายได้ปรกากฏพญาสีโคตะบองโดนธนูกนแข็งใจหักดอกธนูแล้วไล่ฆ่าฟันเจ้านายผู้คนในวงังแต่ทนความเจ็บไม่ไหวก็หนีไปตายอยู่ริมฝั่งน้ำขโขง ต่อมาก็ได้มีการทำเจดีบรรจุอัฐิไว้ด้วยแต่ก่อนตายก็ได้ทำสัจจะวาจาอาธิษฐานว่าเมืองเนี่ยมีจิตคิดทรยศขาดความซื่อตรงขออย่าให้มีความเจริญต่อไปถ้าจะเจริญได้ก็ให้เป็นไปชั่วระยะสั้นๆแบบชนิดที่เรียกว่าเจริญไม่ทันช้างสะบัดหูงูแลบลิ้นว่าอย่างนั้นคือเจริญแพลบเดียวแล้วก็เสื่อมอีกอเจ้งมากก็ดี นั่นเรื่องนี้นั่นก็คือประวัติย่อๆของพรยาสีโคตบองนะครับอ่ะเดี๋ยวพักสักครู่แล้วมีเรื่องเล่าหลายเรื่องครับวันนี้ครับทีนี้มาคุยเรื่องเวรเรื่องกรรมเรื่องบาปบุญคุณโทษกันต่อเมื่อปี2538 กลางเดือนเมษายนญาติของคุณสมพงศ์เป็นอานะครับอาคุณสมพงศ์อยู่ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดมีจดหมายลงทะเบียนส่งข่าวมาว่าที่บ้านจะมีการทํำบุญบวชสามกองขอให้ไปร่วมทํำบุญแล้วก็ไปช่วยจัดงานครั้งนี้ด้วยในจดหมายก็กำหนดวันทํำบุญเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็ให้บอกข่าวคราวแก่ญาติพี่น้องสักห้าหคน จดหมายมาถึงก่อนวันจัดงานหลายวันทีเดียวก่อนจะถึงวันจัดงานหนึ่งวันคุณสมพงษ์ก็จัดหาสิ่งของไปร่วมงานมีผ้าสบงมีหมอนมีสิ่งของต่างๆเช่นมะพร้าวแห้งมะพร้าวอ่อนแตงโมแตงไทยมะนาวแล้วก็อะไรต่อมีอะไรอีกอกะะี่ปารทะเพื่อจะทำอาหารเลี้ยงแขกที่มาในงาน จาดสิ่งของต่างๆขึ้นรถปิกอัพพร้อมกับญาติหคนเสร็จแล้วก็พานขึ้นรถออกเดินทางตอน8ดโมงเช้าเมื่อไปถึงรถจอดที่หน้าบ้านทุกคนก็ลงจากรถพวกญาติสองสาคนก็มาช่วยกันขนของลงจากรถคุณอาก็เชื้อเชิญขึ้นไปบนบ้านมีผู้คนมาร่วมในงานไม่ค่อยมากครับเพราะว่ายังเช้าอยู่พอถึงเวลาบ่ายก็มีแขกเรือมาช่วยอนุโมทนาในการบุญเยอะ ตอนกลางคืนจะมีมหหรสพคือภาพยนตร์มาฉายฉลองในงานเวลาบ่ายสามโมงกว่าคุณสมพงษ์ก็นั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ใต้ร่มมะม่วงข้างบ้านพอนั่งเล่นสักสินาทีก็มีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสัก40เดินเข้ามาหาคุณสมพงษ์ที่แคร่ไม้ไผ่หลังจากที่ไปบริจาคเงินร่วมอนุโมทนาในงานแล้วคุณสมพงษ์ก็เชิญให้มานั่งเล่นด้วยกันแล้วก็ขยับที่ให้ก็ได้คุยกันเรื่องทำบุญไม่นานนักที่นี้ คุณสมพงษ์มองเห็นไอรอยแผลเก่าที่หายแล้วที่แก้มขวาสองแผลแก้มซ้ายแผลหนึงเป็นรอยยาวแค่นิ้วมือนิ้วกลางของผู้ใหญ่เนี่ยก็นึกแปลกใจก็ถามเอ๊ะคุณหน้าขอโทษนะครับแผลที่แก้มคุณหน้าเนไปโดนอะไรมาครับนั่นแกก็กลมหน้าหัวเราะหือก็บอกถูกมีดกรีดครับอ่าวทำทำไมถึงมันไปโดนมีดก็แล้วครับเออ เรื่องมันยาวครับอืขอโทษทีครับอย่าถือเป็นการรบกวนเลยช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยแล้วมะนะครับผมผมอยากจะรู้อะครับแกก็เปลี่ยนทั้งนั่งท่าใหม่อ้เอาเดี๋ยวผมผมจะบอกคุณก็ได้นะไม่เป็นไรคือสมัยที่ผมยังเป็นหนุ่มเนี่ยผมเป็นคนไม่รู้จักบาปบุญกุลโทษนะชอบอะไรทำอะไรก็ทำตาม,ตามใจตัวเองอยู่เป็นประจำ ชอบลักเป็ดลักไก่เล่นการพนันต่างๆเล่นไพ่เล่นโบกมวยตู้โอ้ไอเรื่องชั่วนี่หาตัวจับยากคบเพื่อนผงเกเรอยู่กับอบายมุกมาตลอดเสร็จแล้ววันหนึ่งผมชวนเพื่อนไปเล่นอ่าเล่นไพ่ในหมู่บ้านอ่หมู่บ้านนี้อยู่คนละเขตของจังหวัดคือจังอ่จังหวัดยะโสธรอ,อ่ห่างจากบ้านผม ไปราวๆสักสิบห้ากิโลเมตรมีเพื่อนไปได้วยกันสองคนสามคนกับผมนะเพื่อนสองคนก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์คันเดียวกันส่วนผมก็ขึ้นรถอีกคันพอไปถึงหมู่บ้านนั้นก็มีคนเล่นไพ่อยู่ก่อนแล้วนะเยอะเหมือนกันก็พากันเข้าเล่นร่วมวงเลยเล่นไปสักชั่วโมงกว่าเพื่อนสองคนก็หมดเสียหมดแต่ผมยิ่งเล่นยิ่งได้คราวนั้นได้เงินตั้งพันห้าพันหกเพื่อนทั้งสองคนก็ชวนกลับบ้านเพราะว่าบ่ายมากแล้ว แต่ผมบอกยังผมยังไม่กลับกําลังได้เงินนะกําลังมันเพื่อนก็รบเราให้กลับบ้านสองครั้งสามครั้งผมก็บอกว่ากลับก่อนเถอะกลับคนเดียวก็ได้พอเพื่อนทั้งสองคนกลับแล้วผมก็ใจสู้ลงเกมนี่ก็สี่ร้อยห้าร้อยแต่โชคไม่เข้าครั่งทีหลังนี่ลงคราวไหนหมดทุกทีในที่สุดเงินพันห้าร้อยหกร้อยนี่ก็หมดก็เสียใจมากขอยืมใครก็ไม่ได้เพราะไม่มีใครสนิทชิดชอบกันเท่าไหรนะ่นัก พอถึงเวลาบ่ายห้าโมง,งกว่าก็ตั้งใจจะกลับบ้านแต่บังเอิญฝนตกเกือบชั่วโมงถึงได้หยุดก็ต้องรออยู่จนฝนหยุดตกตอนนั้นตะวันลับว้าพอดีผมก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าจะกลับบ้านผ่านป่าละเมะผ่านทุ่งนาเสร็จแล้วก็ไปถึงวัดแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมทุ่งนาใกล้ๆหมู่บ้านก็คิดอยากจะแวะพักนอนวัดก่อนเพื่อมีช่องทางและโอกาสจะขโมยเงินกับพระที่วัดนั่นแหละ อตอนนั้นคนมันเสียพนันนี่มันเอาเท่านั้นนะตอนที่ไปถึงวัดนะั้พระสงฆ์กำลังสวดมนต์เย็นอยู่ในโบสถ์ผมก็รออยู่สักห้านาทีพระก็หยุดสวดมนต์หลวงตากับพระสงฆ์อีกสี่ห้ารูปก็ออกมาจากโบสถ์ผมก็เข้าไปกราบหลวงตาเจ้าอาวาสวัดท่านก็ถามว่ามาจากไหนผมก็บอกว่าผมไปเยี่ยมญาติมาฝนตกก็เลยรอจนค่ำขอพักค้างคืนที่วัดสักคืนนึงด้วย หลวงตาท่านก็มีเมตตาบอกให้เด็กว่าจัดหาเสื่อหาหมอนมาให้แล้วก็บอกว่าให้ไปนอนทิศาลาส่วนรถเอาไปเก็บไว้ใต้ถุนกุฏิห้องพัสดุจะใส่กุญแจปิดให้เรียบร้อยท่านก็คงกลัวว่ารถผมจะหายหรือว่าคงจะคิดอ,อย่างหนึ่งก็คือไม่เชื่อใจผมหรือย,ยังไงไม่รู้กลัวผมจะขโมยข้าวของก็เป็นได้ก็ถึงได้เอารถไว้เป็นประกัน พอตื่นเช้าขึ้นมาหลวงตาก็ไปเปิดประตูห้องพัสดุให้ผมเอารถออกแล้วก็สั่งให้ผมบอกว่าเดี๋ยวรอกินข้าวก่อนถึงกลับแล้วก็ท่านก็พาพระภิกษุไปบินทบาตในบ้านพอหลวงตาออกจากวัดไปกับพระไปบินทบาตผมก็รีบก็บไปในห้องมีเด็กวัดคนเดียวนั่งอยู่ที่ประตูห้องผมก็ใช้มีดแหลมจี้คอมันไม่ให้ร้องเอาเชือกผูกติดกจบต้นเสากลางห้องแต่เด็กวัด คนนั้นมันร้องขึ้นมาผมก็เอามีดกรีดหน้าเด็กคนนั้นบอกว่าถ้าร้องอีกจะแทงให้ตายเลยผมก็เอาผ้ามัดปากผูกติดไว้กับต้นเสาวเด็กคนนั้นกลัวตัวสั่นยังกระลูกนกพอเห็นเลือดที่ถูกใช้มีดกรีดนี่ไหลยหยดเป็นรอยลงอาบแก้มผมก็รีบเข้าไปค้นที่ย่ามหลวงตาในห้องได้เงินมาห้าร้อยบาทไอ้ครั้นจะค้นต่อไปก็เกลี้ยงหลวงตาจะกลับจากบินทบาทแล้วชาวบ้านะจะมาเอาอาหารมาวัดเนี่ย ก็เลยรีบลงกุฏิขึ้นรถออกจากวัดพอดีไปเจอหลวงตากับพวกพระกลับจากบินธบัตเข้ามาหน้าวัดพอดีท่านยังร้องเรียกผมอีกบอกว่ากิกนข้าวซะก่อนแล้วค่อยกลับผมก็บอกว่าผมจะกลับไปกินที่บ้านว่าอย่างนั้นพอกลับไปถึงบ้านก็ใจไม่ดีนึกว่าหลวงตาจะให้คนตามหาผมแต่ก็นึกได้ว่าตอนที่ไปขอพักอยู่ที่วัดท่านท่านไม่ได้ถามถึงบ้านที่อยู่ของผมแล้วตัวผมเองก็ไม่ได้บอกชื่อบ้านตำบลให้ท่านรู้เหมือนกัน จนเวลาล่วงเลยมาหลายวันก็เงียบเชื่อแน่ว่าท่านคงไม่รู้ที่อยู่ผมแน่แนจนเวลาผ่านไปปีกว่ากว่าผมก็ไปรักผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านเดียวกันไปมาหาสู่รักใคร่สนิทสนมกันในที่สุดก็ตกลงแต่งงานกันพอแต่งงานกันได้สี่ห้าเดือนพ่อตาแม่ยายก็ไปปลูกบ้านหลังหนึ่งที่ข้างสวนห่างจากหมู่บ้านไปเส้นกว,ว่าๆให้ผมกับภรรยาไปอยู่ ที่นั่นเพราะว่าที่บ้านเขามีน้องหลายคนพอผมไปอยู่บ้านหลังใหม่กับภรรยาผมก็ไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูต่อจากนั้นอีกปีหนึง่งภรรยาผมก็มีท้องพอครบกำหนดก็คลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิงพอคลอดลูกได้สิบวันจะเป็นเคราะห์ร้ายหรือว่าโชคดีอะไรก็ไม่ทราบบ่บายสี่โมงวันนั้นมีรถปิกอัพคันหนึ่งมาจอดที่หน้าบ้านมีคนสองคนลงจากรถ แล้วขึ้นมาบนบ้านถามซื้อหมูผมหมูสี่ตัวให้ผมห้าพันผมก็ตกลงขายทันทีเพราะว่าเป็นโอกาสดีที่ได้ขายไม่ได้ไปติดต่อพ่อค้าที่ไหนมาซื้อนะเขามาซื้อถึงบ้านพอผมตกลงขายเขาก็จ่ายเงินห้าพันบาทจ่ายให้ต่อหน้าผมกับภรรยาแหละแล้วก็จัดการเอาหมูสี่ตัวขึ้นรถเสร็จแล้วเขาก็พากันกลับพอถึงเวลาทุ่มกว่าฝนตกพรำๆหลังจากกินข้าวเสร็จ ภรยาผมก็ไปเฝ้าดูลูกในห้องส่วนผมก็นั่งพิงพนักเอาไมา้จิ้มพันเล่นอยู่เดี๋ยวนึงก็เห็นผู้ชายสามคนรีบขึ้นบันไดบ้านผมนะคนหนึ่งรีบเข้ามาหาผมใช้แขนล็อกคอเอามีดจี้บอกให้เงียบนะไม่งั้นจะแทงให้ตายอีกคนก็รีบก็ไปหาภรยาผมเอามีดจี้เหมือนกันบอกไม่ให้ร้องอีกคนหนึ่งคนที่เข้าไปหาผมถามว่าเงินอยู่ที่ไหนผมไม่พูดมันก็เลยบอก เอาคนที่เอามนะีดจี้เนี่ยให้เอามีดกรีดหน้าผมทีหนึ่งผมก็บอกว่าอย่าทำร้ายผมเลยผมจะพาไปเอาลูกุญแจอ่าแล้วเปิดตู้ให้แล้วทั้งสองคนก็บอกให้ผมลุกขึ้นเดินท,ท,ทั้งที่เอามีดจี้คอผมอยู่พะผมเดินชาก็มีดกรีดหน้าผมอีกทีพอไปถึงตู้ผมก็ยืนมือคว้าลูกุญแจในกระเป๋าของเกง่งแล้วก็โยนให้อีกคนหนึ่งผู้ชายคนที่คว้าลูกุญแจมันทําท่าไม่พอใจบอกว่าเอามีดกรีดหน้ามันอีกทีนึง ผู้ชายที่จี้ผมก็มีเครดิตรวมเป็นสามทีนะแก้มขวาสองแก้มซ้ายทีนะเนี่ยครับเนี่ยมองเห็นอยู่เนี่ยยังพูดอีกว่าฆ่าไห้ตายซะดีกว่าผมก็ยกมือไหว้วิงวอนขอชีวิตเพราะผู้ชายคนคนหนึ่งในสามคนเอาลูกกุญแจเปิดตู้ว่าเอาเงินที่ขายหมูได้ห0 0 0ันบาทเสร็จแล้วก็พากันโดดลงเรือนหนีไปเลือดที่แก้มผมสองข้างลหลายๆย้อยออกมาเป็นทางผมก็วิ่งไปหาเมียผม กำลังนอนฟุบหน้าอยู่กับพื้นร้องไห้สะอึกสะอื่นอ่าผมก็บอกเมียผมบอกว่าเขาจี้เอาเงินขายหมูไปแล้วทั้งหมดห้าพันบาทเสร็จแล้วผมก็วิ่งเข้าไปบอกชาวบ้านต่างก็วิ่งมาถามข่าวคราวกันทุกคนก็แสดงความเสียใจไปนั้นมากบางคนก็ยังบอกว่าโชคดีหน่อยนะที่มันไม่ฆ่าตายพร้อมเมียนี่คือชีวิตผมที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนั้นคงจะเป็นวิบากกรรมชั่วที่ผมได้ก่อไว้กับหลวงตากับเด็กวัด คือผมเอามีดกรีดหน้าเด็กวัดทีหนึ่งแล้วก็ขโมยเงินหลวงตาห้าร้อยบาทกรรมตามสนองผมผมโดนผู้ร้ายเอามีดกรีดหน้าสามทีแย่งเอาเงินขายหมูผมไปห้าพันบาทโอ้เนี่ยผมกลัวบาปแล้วละ่ะผมเชื่อว่าบาปกรรมมีจริงตั้งแต่นั้นมาผมไม่เคยทำอะไรอย่างเก่าเลยผมเลิกหมดเรื่องอบายามุกกินเหล้าเมาสุราเล่นการพานัน แม้แต่บุรีก็เลิกเด็ดขาดทุกวันนี้เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งครับเมื่อผู้ชายคนนั้นเล่าจบลงคุณสมพงษ์ก็รู้สึกง,งงไปชั่วขณะไม่คิดเลยว่าบาปกรรมจะตามสนองให้เห็นจริงในปัจจุบันอย่างนี้ก็กล่าวขอบพระคุณผู้ชายคนนั้นเป็นอย่างมากที่กรุณาเล่าชีวิตจริงที่ผ่านมาให้ฟังมาทราบชื่อทีหลังผู้ชายคนนี้แก่ชื่อลุงทองดี เป็นคนมีอัธยาศาัยใจคอดีชอบคุยเรื่องธรรมะธรมโมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับสมควรอย่างยิ่งที่จะถือเป็นคติเตือนใจอนุชนรุ่นหลังให้สำนึกตัวกลัวผิดไม่กระทำความชั่วอันจะนำความทุกข์มาให้ภายหลังอย่างเรื่องที่นำมาเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์อีกเรื่องหนึ่งนะครับก่อนจากการวันนี้ท่านผู้ฟังผมมีเรื่องที่ทางทำเวรทำกรรมกษัตริย์นี่นะ ทิศบุญยงทิศคำภาทิศโฮมทั้งสามคนนี้อยู่โคราชครับเป็นเพื่อนสนิทสนมกันมากไปเที่ยวที่ไหนก็ไปด้วยกันมีงานก็ช่วยกันทิศบุญยงเนี่ยอายุมากกว่าเพื่อนทั้งสองคนสามปีเพราะฉะนั้นทิศคำภากับทิศโฮมก็เรียกทิศบุญยงว่าลูกพี่เสมอแต่ว่าทั้งสามคนนี้แปลกกว่าคนธรรมดาอีกอย่างนึงคือชอบกินเนื้อสุนัขถึงจะเอาเนื้อวัวมาแลก,กยังไม่เอาอ่า จะหาลูกสุนัขมาเลี้ยงเอาไว้ในบ้านเสมอโดยจะขอเอาจากญาติพี่น้องบ้างเอาเป็ดไก่แลกเปลี่ยนเอาบ้างหาล่อโดยอาหารแล้วก็ข้าวอ่าเอาสุนัขจรจัดพลัดหลงเจ้าของมาบ้างหาเอาตามวัดวาอารามที่มันจรจัดไม่มีที่อยู่ที่อาศัยบ้างแต่ถุนบ้านของทิดบุญยงจะมีสุนัขล่ามโซ่ไว้อย่างน้อยสองสามตัวเสมอแล้วก็มี ลูกสุนัขตัวเล็กเลกเลี้ยงไว้รอให้โตจะได้ฆ่าเอาเป็นอาหารในวันต่อไปอีกก็เยอะวันหนึ่งทิดบุญยงกับเพื่อนสนิทสองคนนี้ก็กลับมาจากไปทำงานรับจ้างขุดมันสำปะหลังตอนค่ำพอถึงตอนเชา้าประมาณสักสามโมงเชา้าทิดยงก็สั่งลูกน้องสองคนนำสุนัขที่ล่ามไว้ไปที่สวนมะม่วงห่างจากบ้านไปกิโลเมตรกว,ว่าส่วนคนหนึ่งก็ให้ไปซื้อเหล้าสองขวดตัวเองก็จัดหาเครื่องปรุงพริก น้ำปลาผักอุปกรณ์ทำครัวไปพร้อมในสวนมะม่วงมีบ่อเลี้ยงปลาอยู่บ่อหนึ่งพอทั้งสามคนไปถึงเก็บข้าวของไว้ที่ที่พักร่มมะม่วงทิดบุญยงก็สั่งให้ลูกน้องสองคนนำสุนัขมาเอาโซ่ออกจากคอให้คนหนึ่งเอากระสอบมาแล้วก็ช่วยกันเอาสุนัขตัวนั้นจับยัดลงไปในกระสอบแล้วก็เชือกผูกรัดปากกระสอบไว้ให้แน่นมันก็ดิ้นรนสุดกำลังเพื่อจะหาทางออกให้พ้นจากความตายแต่ก็ไม่มีทางอ่ะอ่า น้ำจะเข้าปากเข้าจมูกดินไปดินมาทุรนทุรายอุจจาระปัสสาวะตายเขามาหมดอะทั้งสามคนก็นั่งที่ขอบบ่อน้ําดูพอเห็นว่าน้ําเป็นฟองพลุ่งพลุ่งขึ้นแล้วก็หายไปก็เข้าใจว่าของโศโครคออกหมดแล้วแล้วก็สุนัขก,ก็จะตายแล้วทุกคนก็จะพากันหัวเราะดีใจต่อจากนั้นทิศบุญยงก,ก็จะสั่งให้ลูกน้องสองคนลงไปเอากระสอบอ,าอบ่อาขึ้นมาจากบ่อน้ําพอนํากระสอบขึ้นมาจนถึงขอบบ่อก็จะแก้เชือกที่ผูกปากกระสอบออก ลากเอาตัวสุนัขออกมาสิ่งสกรปรกก็จะเทล,ลงไปในบ่อเป็นอาหารปลาต่อไปแล้วก็หามสุนัขไปวางไว้อาพักกิริวเ์เช็ดน้ําออกจากตัวสุนัขให้หมดแล้วก่อกองไฟลุกโผลงจับสุนัขโยนเข้าไปในกองไฟใช้ไม้ยาวนี่เขีย่ยไปเขี่ยมาพอเห็นว่าไฟไหม้ขนในตัวออกหมดแล้วก็นําไปวางบนใบมะพร้าวสองสาใบที่รอไว้ทั้งสามคนก็ใช้มีดคมๆขูดขนที่เหลือออกให้หมดล้างให้สะอาดตัดหัวตัดเท้าออกสับเป็นชิ้นเล็ก โยนลงไปในบอ่อปลาให้เป็นอาหารปลาต่อไปเสร็จแล้วก็พากันแกล่เนื้อถือหนังใช้มีดคมๆผ่าท้องเอาตับไตไส้พุงออกหมดสิ่งไหนไม่ต้องการก็โยนลงในบอ่อปลาต่อจากนั้นก็ช่วยกันแกล่เนื้อถือหนังออกไว้เป็นกองๆเสร็จแล้วก็เอาไปที่พักร่มมะม่วงจัดการทําอาหารต่อไปจะย่างจะทอดจะผัดกระเพราเนี่ยอ่าเขาก็บอกแม่มันอร่อยมากกลิ่นหอมฉุยอ่าถือว่า ใครไม่ชอบนี่บุญไม่มีว่า,างั้นั้งสามคนก็นั่งวงล้อมกินกันไปลิ้นเหล้าแบ่งกันกินเป็นระยะพอจนจะหมดก็ย่างต่อผัดต่อกินไปจนเมาลุกขึ้นร้องรำทำเพลงกันพอเหนื่อยก็นอนกันตามสบายจนตะวันโพลเพลจะรับปลายไม้อยู่ก็พากันกลับบ้านทำอย่างนี้อยู่เสมอตั้งหลายปีทิดบุญยงก็หาสุนัขตัวเมียมาเลี้ยงไว้เสมอพอออกลูกมาก็เลี้ยงไว้ พอโตขึ้นมาหน่อยก็จัดการกับเพื่อนจูงประยัดใส่กระสอบโยนสะแล้วก็เอามาทำอาหารอย่างที่เคยทำมากินมาเป็นร้อยตัวแล้วนะวันคืนหมุนเวียนเหมือนกับมีปีกบินหน้าร้อนถึงจะรอ้อนอบอ้าวมันก็ยังไม่คลายมนสเสน่ะนะต้นไม้ก็ยืนต้นเรียงรายริมทางก็ออกดอกสวยดอกตะแบกดอกหางนกยุงนขนาดดอกหญ้าต้นเล็กๆริมทางก็ยังออกดอกเลยบานน่ารักจี่ ทิดบุญยงเป็นหนุ่มวัยสามสิบทุกคืนวันไหนเดือนไหยลมเย็นก็จะชวนลูกน้องไปแอบสาวหมู่บ้านใกล้เคียงกันแอบไปรักสาวสวยคนหนึ่งชื่อลำเพยสนิทสนมรักกันมากจนตกลงแต่งงานกันพอได้วันเวลาก็าให้พ่อแม่ไปสู่ขอกำหนดวันแต่งงานพอถึงวันแต่งงานก็จัดการสู่ขวัญบายสีที่บ้านของเจ้าบ่าวก่อนแล้วก็แห่ขันหมากนำเจ้าบ่าวไปทำพิธีสู่ขวัญบ้านเจ้าสาวอีกที พ่อแม่ญาติพี่น้องก็ขึ้นรถสองแถวคันหนึ่งส่วนทิศบุญยงกับเพื่อนสองคนก็ขึ้นรถปิกอัพอีกคันหนึ่งพร้อมกับใส่สิ่งของต่างๆไปด้วยรถปิกอัพทิศบุญยงเป็นคนขับเองญาติบอกว่าให้คนอื่นขับก็ไม่เชื่อเพราะว่ารถนั้นออกใหม่อยากจะขับเองอวดญาติเจ้าสาวเสียงคนโห่ร้องสลับกันเสียงกรองดังอึกกระทึกกึกกล้องไปตลอดทางตอนนั้นทิศบุญยงยังเพลียยังเมาเหล้าอยู่พอขับรถไปถึงทุง่งนาแห่งหนึ่งเกือบจะถึงบ้านเจ้าสาวแล้ว บังเอิญมีสุนัขดำใหญ่ตัวหนึ่งวิ่งตัดหน้ารถปริกอัพที่ทิดยงเป็นคนขับทิดยงก็หักพวงมาลัยหลบโดยเร็วเป็นเหตุให้รถพลิกคว่ำลงไปในหนองน้ําริมถนนนั่นเองทิดยงถูกรถทับตายในหนองน้ําทันทีอีกสองคนคือทิศคำภากับทิดโหมโดนรถกระแทกอัดกับรถจนเกือบคอหกักเมียอาการสาหัสสิ่งของก็ตกรกระจายกระจายญาติก็ช่วยกันนํารถขึ้นเอาทิศบุญยงขึ้นจากรถแล้วก็นํากลับบ้าน ทำวิธีตามประเพณีทางศาสนาต่อส่วนทิศคำภาทิศโฮมญาติก็นําส่งโรงพยาบาลจะพอไปถึงแพทย์ก็ยังไม่ได้ทําการรักษาพยาบาลก็สิ้นใจตายซะแล้วการแต่งงานก็ถือว่าเลิกรากันไปในวันนั้นนี่แหละคือผลกรรมชั่วนํำสนองห้เห็นในปัจจุบันทันตากฎแห่งกรรมนี่บริสุทธิ์ยุติธรรมไม่มีการละเว้นหน้าไหนก็ไม่เว้นตราบใดผลกรรมชั่วยังไม่สุขงอม เราคนผ่านย่อมระเริงมัวเมาหลงในความสนุกความถูกใจแต่เมื่อไรกรรมสนองให้เห็นทันตาก็จะต้องเกิดความเศร้าโศกอย่างที่ว่าเนี่ยครับนี่แหละคือเรื่องของบาปบุญคุณโทษเรื่องเวรเรื่องกรรมอีกเรื่องหนึ่งที่เรานำเสนอวันนี้ครับ